สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมกำลังชมรายการ Blue Sky สายตรงนะครับรายการสายตรง Blue Sky ครับอากาศทางสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่นะครับรายการนี้ก็เป็นรายการที่มาพบปะพูดคุยกับคุณผู้ชมนะครับเพื่อให้รู้ข้อมูลข่าวสารของฟ้าวันใหม่เราสถานีเราว่าจะไปเที่ยวไหนจะไปทำอะไรกันเราก็ชวนคุณผู้ชมไปร่วมสนุกกับเราด้วยหรือมีความคืบหน้ามีอะไรเกิดขึ้นในสถานีเราเราก็จะ เรื่อให้คุณผู้ชมได้ทราบผ่านทางรายการนี้นะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็มากับผู้บริหารอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่ของเราครับคุณเกิงสมรัพย์ครับสวัสดีครับคุณเกิงครับครับสวัสดีครับผมจะถามคุณวิเทียนก่อนนะถามผ่านคุณผู้ชมด้วยว่าปีใหม่ฟ้าวันใหม่เนี่ยนะฮะเราอาจจะมีการปรับปรุงรายการสายตรงดูสกายนะฮะเราให้ผู้ชมของเราเนี่ย ดูรายการเราเนี่ยตอนบ่ายโมงกว่าเนี่ยมาเป็นปีแล้วนะาจะย้ายไปให้คุณผู้ชมเนี่ยตอนบ่ายๆแก่ๆนะฮะสักสามโมงกว่าเกือบสี่โมงเนี่ยได้ชมกันบ้างคือบางทนก็ช่วงนั้นก็กลับมาจากเตรียมตัวจะไปรับลูกนะกลับมาจากรับเด็กแล้วนะฮะถามเป็นความเห็นนะคุณผู้ชมอยากได้ออกอากาศเวลาไหนให้คุณผู้ชม SMS มมาบอกเราก็ได้นะครับที่ 464 2123ว่ารายการเราออกตอนบ่ายโมงดีหรือสักสี่โมงใช่เาเวลาไหนดีกว่ากันนะครับว่าอยากเจ็ได้สินค้าอะไรเพิ่มขึ้นคับนะอยากมาคุยอะไรกับเราหรือใช้สินค้าตัวไหนแล้วดีอยากจะแนะนําคุณผู้ชมท่านอื่นก็บอกเข้ามาได้ก็เอซเมสเข้ามาบอกกับพวกเราได้นะครับอันดับแรกวันนี้เนี่ยคุณเสกเกินก็คือทัวร์ใช่ไหมใช่ใช่เราชวนผู้ชมไปเที่ยวกันครับเอ้ผมถามคุณก่อนคุณหายไปไหนมาอ๋อช่วงสามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย คือปีใหม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนคุณตะเกิงก็เลยถือโอกาสไปช่วงปีใหม่ไปเที่ยวก็ไปอ้สวยมากนะคุณผู้ชมอยากถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสในช่วงหน้าหนาวเนี่ยไปไปทางเหนือของเราผมไปผมไปเที่ยวที่เชียงของมาเมื่อวันจันทร์ไปเชียงของจากเชียงของเนี่ยมาที่อำเภอบอกเกลือจังหวัดน่านบ่อเกลือจังหวัดน่านก็เป็นที่ที่ยังสวยงามมากนะครับแล้วก็คุณผู้ชมคุณตะเกิงน่าจะบอกก่อนจะได้เตรียมภาพ ผมเกินไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาเอามาพูดให้ละเอียดเพราะว่าเสร็จแล้วเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแล้วก็จากบ่อเกลือก็ไปเที่ยวภูเรือจากภูเรือก็มาเขาคอไปภูทับเบิกแล้วก็กลับกรุงเทพกลับมาถึงเมื่อวานเย็นเกินไว้ก่อนเกินไว้ก่อนเพอวันแล้วเนี่ยี่อพ่อของเราที่เพชรบูรณ์เนี่ยก็เคยชวนให้พวกเราเนี่ยจัดทริปนะฮะต้องนานแล้วเขาอยากให้ไปภูทับเบิก ภูทับเบิกนี่สวยสวยมากจุดที่มีการปลูกกระลำปีมากที่สุดในโลกมั้งโอ้ใช่เวลาทางขึ้นภูทับเบิกเนี่ยมันจะเห็นเป็นโซนผักเลยอ่ะอยู่เป็นเหมือน,นขั้นบันไดยอยู่แต่ว่าทางขึ้นภูทับเบิกเนี่ยมันก็จะคดเคี้ยวตัวเลี้ยวรถหน่อยเวลาขึ้นไปถึงบนยอดแล้วมองกลับไปนี่เราจะโอ้โหเราขับรถขึ้นมาบนถนนอย่างนี้เหรอเดี๋ยวคดมากนะครับเดี๋ยวหลังคุณเตรียมมาให้คนได้ชมเที่ยวนี้เห็นบอกว่าจะพาไปกระบี่ไปกระบี่ก่อนครับไปกระบี่ก่อนวันที่ เจ็ดมีนาคมเนี่ยนะครับเราจะชวนไปกระบี่วันที่ 7, 8, 9คือ3วันสองคืนครกระบี่เนี่ยสำหรับผมเองถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความงดงามทางด้านธรรมชาติของทะเลของทะเลเนี่ยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเพราะว่าโอ้สวยมากเรื่องจริงแล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้กระบี่เนี่ยเป็นเมืองที่ชาวต่างประเทศเนี่ยเดินทางไปพักผ่อนคือถ้าหากว่า คนที่มาเมืองไทยเนี่ยจำนวนมากก็ไปพัทยาไปภูเก็ตไปสมุยแต,แต่ขณะนี้กลุ่มจำนวนหนึ่งที่อยากจะไปแบบสัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติค่อนข้างมากนะฮะไม่ได้มีเรื่องบันเทิงยามราตรีนะแต่ว่าเป็นสัมผัสความงดงาม <c oughs> วิถีธรรมชาติอันดามันเนี่ยก็กระบี่เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมสูงนะฮะมากๆที่ที่พักก็แพงนะ สำหรับคุณผ <uğ ล> ู้ชมที่ชอบธรรมชาตินะครับไม่ให้ชอบทะเลอย่างเดียวเนี่ยที่กระบี่คุณจะเจอมันมีทั้งป่าชายเลนให้ไปเที่ยวมีทั้งน้ําจืดน้ํากร่อยน้ําเค็มให้ไปเที่ยวทั้งหมดเลยก็คือเออเอาง่ายๆก็คือถ้าไปเรื่องของทะเลหรือน้ำเค็มเนี่ยที่ที่สวยๆก็มีพีพีมีที่ จุดที่เป็นจุดถ่ายทอดไอ้ไม่ที่ถ่ายไรกะใสมรกตอะเรื่องเดอะบีชไหมเรื่องเดอะบีชเดอะบีชเน้ถ่ายที่อ่าวมายาอ่าวมายาซึ่งก็เป็นจุดที่สวยงามที่แล้วก็ถ่ายอะไรนะถ่ายโฆษณาเครื่องดื่มใช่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 ยอดหนึ่งที่เป็นสมรกตงดงามสีเอ้ยเราก็เคยไปเนี่ยใช่ใช่แม่น้ำสองสีคือแม่น้ำสองสีเนี่ยอันนี้เป็นที่ทะเลกระบี่ใสสวยงามมากนะครับที่นี่เนี่ยก็คือ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นที่ PP หมู่เกาะ PP นะครับซึ่งที่นู่นเนี่ยธรรมชาติก็จะสวยงามเราจะมีโอกาสที่จะไปล่องทะเลเนี่ยไปทั้งที่หมู่เกาะ PP ไปอามายาที่เป็นที่ถ่ายเรื่อง The b บีเ h ่อามายาเนี่ยเป็นหนึ่งในบริเวณที่เขาเรียกว่า PP เลย PP นี่มันจะมี PP ดอนหรือ PP เลคเป็นสองที่นะครับก็มีที่ PP เลแล้วก็เราก็จะไปเที่ยวเกาะไม้ไผ่ที่เขาเรียกว่าเกาะไผ่ที่เกาะไม้ไผ่นี่มันก็จะมี แนวปะการาังแข็งที่สวยงามก็จะไปชมปะการางังครับจากนั้นเนี่ยก็ไปชมความงดงามอย่างที่บอกว่ากระบี่เนี่ยมันมีความหลากหลายทางธรรมชาติมากคือไม่ใช่ไม่ใช่ทะเลสวยอย่างเดียวน้ําจืดที่กระบี่ก็สวยที่กระบี่ที่คุณเมื่อกี้คุณตะเกิรพูดถึงก็คือ,อ,อน้ำสองสายเป็นเป็นน้ำสองสีเนี่ยนะครับเป็นจุดที่เป็นเรียกคลองสองน้ําคลองสองน้าก็คือน้ำสองอย่างเนี่ยมาเจอกันคือน้ําจืดหรือน้าเค็มหรือว่า นึกว่าน้ำเล่ากับโซดาไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเพียวๆเป็นน้ำจืดกับน้ำเค็มนะครับอสองอย่างรวมกันซึ่งสวยงามมากนะครับเราคลองสองน้าเนี่ยถ้ามีภาพจะให้ดูว่ามันสำหรับผมในตอนที่ไปคลองสองน้ําความรู้สึกผมเนี่ยมันเหมือนเข้าไปในในสายน้ําในป่าหิมพร้านี่เพราะว่ามันสวยธรรมชาติสวยงามแล้วก็สีของน้ําที่คลองสองน้าเนี่ย เป็นสีเขียวสายติ้งเลยครับคือมองเห็นพื้นพื้นทรายเลยเนี่ยนะครับคลองส่งน้นสวยมากนะครับนอกจากนั้นไปกระบี่เนี่ยก็แน่นอนว่าต้องได้ลิมรสอาหารท้องถิ่นอาหารทะเลเรื่องทัวของเราเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอาหารอยู่แล้วครับแลวโดยเฉ่วงยิ่งนะฮะเท่าที่เราคุยกันเนี่ยก็คือว่าวันที่เราไปเกาะกลางเนี่ยนะฮะครับที่จะเป็นชุมชนเกาะกลางซึ่งมันเป็นเกาะอยู่ในเมืองครับคือข้ามแม่น้ําไปนิดเดียวเนี่ยนะฮะช่วงเย็นเราจะ บาร์บีวริมหาดนะฮะที่โรงแรมบนเกาะนะฮะไอแลนดานะฮะแล้วจะพยายามที่จะเอาวัตถุดิบที่อยู่บนเกาะนั้นเนี่ยเขาปลูกข้าวสังยดนะฮะนี่ก็เป็นภาพเกาะกลางนะครับเขาปลูกข้าวสังยลดผักผลไม้เนื้อหรือว่าวัตถุดิบที่มีอยู่ในเกาะเนี่ยนี่ภาพนี่บนเกาะเลยผมใช่ครับผมตัวผมเองยังไม่เคยไปเกาะกลางก็มีความคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย กับบรรดานักธุรกิจในท้องที่เนี่ยนะครับได้เข้าไปพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนี่ยที่เกาะกลางเนี่ยมาหลายปีแล้วแล้วก็ได้พยายามที่จะทําให้เกิดอะไรโปรแกรมที่มันถาวรขึ้นเช่นไปดูการปลูกข้าวไปดูการเพ้นผ้าบาติกนะครับแล้วก็เราก็เลยขอเป็นพิเศษว่าทํำยังไงมื้อเย็นที่หาด บนเกาะกลางเนี่ยตรงหน้าที่พักก็คือเกาะก็คือโรงแรมไอรลนดาเนี่ยนะฮะเราจะสามารถมีอาหารเย็นโดยใช้วัตถุดิบพื้นเมืองอบนเกาะให้มากที่สุดแล้วอาจจะมีเป็นบาร์บีคิวให้คุณผู้ชมได้ทำอาหารกันเองด้วยนะฮะแล้วอีกอันนึงที่จะพยายามขอมาให้ได้ถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยการชุมนุม ของมวลมหาประชาชนตั้งแต่ถนนราชดำเนินมาจนถึงสวนลุมเนี่ยเราจะมีครัวกะบีแล้วก็ครัวกะบีเนี่ยที่ขึ้นชื่อมากเนี่ยนะฮะก็คือขนมจีนอ๋อจะพยายามวขนมจีนมาโอ้โหขนมจีนครัวกบีเนี่ยนะผมบอกได้เลยว่าสุดยอดอนะฮะใครใครที่ไม่ลืมรสชาตินะฮะ <laughs> ผมการันตีเลยว่า <laughs> เดี๋ยวจะไป จะพยายามไปขอรับจังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นหนึ่งในที่ที่เราไปเที่ยวทุกปีแล้วก็ต้องมาทุกปีมีมีเสียงเรียกร้องมาเป็นจนวนมากนะครับเที่ยวนี้เนี่ยเรารับเพียงแค่60ที่นั่งเท่านั้นเองครับถ้าคุณผู้ชมสนใจจะไปเที่ยวกระบี่กับเราเนี่ยก็โทรเข้ามาจองเลยนะครับที่023080555้าเที่ยวนี้เนี่ยเราพักที่โรงแรมกระบี่มาริทามครับซึ่งกระบี่มาริทามก็เป็นโรงแรมที่ที่สวยมากนะครับและเป็นโรงแรมที่ที่ดีที่สุดคือ การจัดประชุมสัมนานาชาติเนี่ยระดับประเทศก็เคยจัดที่กระบี่มริธรรมมาแล้วนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชาวกระบี่เนี่ยเขาภูมิใจนะแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยก็ไม่ค่อยจะคิดถึงเท่าไหร่ก็คือว่าสัญลักษณ์ของเมืองเนี่ยถ้าเราไปสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะฮะเสาไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นรูปพระอวโลกิเตศวรที่ลบบุรีเนี่ยก็เป็นรูปพระรามแผงสอนนะที่เพชรบุรีก็เป็นรูปของต้นชมพู่ ลูกชมพู่นะฮะที่บ้านผมที่ร้อยเอ็ดเนี่ยที่สวนณภูมิเป็นรูปข้าวอะครับเป็นรูปรวงข้าวหอมมะลิผมเล่าถูกใช่ไหมแต่ที่กระบี่เนี่ยคุณจำได้ไหมเป็นรูปอะไรปูดำป่ะไม่ใช่ผมจำได้รู้สวรูปูดำเป็นรูปคนก่อนสมัยประวัติศาสตร์อ๋อเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นแหล่งที่ขุดค้นพบมนุษย์ที่อยู่ที่นั่นเนี่ยมามาโหเป็นหลายพันปีนะฮะเป็นหมื่นปีด้วยซ้ํา นะเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เนี่ยเราอาจจะมีเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังให้ละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับวันเท,ที่ยวนี้เนี่ยนะครับไปแล้วรับรองสนุกคุ้มค่ามากนะครับ3วัน2คืนไปพักโรงแรมดีๆมีธรรมชาติให้ชมสวยงามแล้วก็นอกจากนั้นก็ไปเที่ยวตามที่ต่างๆในจังหวัดกระบี่ค,บคุ้มค่าในเรื่องของความหลากหลายของธรรมชาติทั้งน้ําทะเลทั้งน้ําจืดทั้งน้ําเค็มทั้งภูเขาทั้งป่าชายเลนเนี่ยนะครับ วันที่ 7, 8, 9นะครับเดินทางวันเสาร์ตอนสายๆกลับมาถึงวันจันทร์ตอนเย็นๆนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมอันนี้คือทัวร์กระบี่นะครับเห็นพุทธเกิรงหยิบศึกเก้าทัพขึ้นมาจะเริ่มออกอากาศเมื่อไหร่ครับอันนี้ศึกเก้าทัพเนี่ยนะฮะเป็นสารคดีเป็นด็อกิเมนเตรีครึ่งละครสารคดีเกืองละครสร้างไว้ตั้งแต่ปี2555นะรโดยกองทัพบกตอนนั้นก็ ท่านประยุทธ์จันโอชาที่ท่านเป็นผู้มาการทหารบกนี่แหละนะฮะเป็นประธาน,นาคณะกรรมการจัดทำพร้อมกับคุณบรรทุนล่ำซำจากธนาคารกรกรไ<อ>ทยเราก็เลยได้ขอลิขสิทธิ์มานะฮะที่จะมาฉายให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันเนี่ยนะครับกะว่าจะออกตอนแรกเนี่ยในวันทหารผ่านศึกวันวันที่3ามสามกุมภาพมาพนะฮะมีทั้งหมด12ตอนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของสงครามครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งระหว่างสยามกับอัม่านะครับในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับอันนี้เขาก็อิงประวัติศาสตร์ชนิดที่เรียกว่าเป๊ะๆเลยนะฮะเพราะว่าข้างในเนี่ยก็มีทั้งหนังสือมีทั้งเอกสารที่ทำแบบคือพอมันเป็นสารคดีกึ่งนิยายกึ่งละครเนี่ยความถูกต้องทางประวัติศาสตร์จะสูงมากนะครับ อันนี้ก็เรียนเชิญคุณผู้ชมได้ติดตามนะฮะคือฟ้าวันใหม่ก็พยายามที่จะหาของดีแล้วก็ของฟรีที่มีประโยชน์และมีราคาถูกนะฮะแล้วก็แต่ยืนยันว่าอันนี้คุณภาพเนี่ยรับรองว่าสนุกสนานนะครับอยากได้ชมกันคอยติดตามนะฮะแล้วก็อีกอันนึงที่เราไปได้ลิขสิทธิ์มาอันนี้ก็ขอมาจากธนาคารกสิกรไทยนะฮะก็คือที่ราจ้าจอมสยามใครที่เคยพลาดจากไทยพีบีเอสนะฮะ ก็มาติดตามที่ฟ้าวันใหม่หลังจากที่จบศึกเก้าทัพเนี่ยเราก็จะนำมาให้ชมกันอันนี้ก็ได้ลิขสิทธิ์มาแล้วจากธนาคารกสิกรไทยทั้งคู่นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับเชิญชมคุณผู้ชมนะครับอันนี้ก็คือรายการใหม่ที่จะเริ่มมีเดือนกุมภาพันธ์คือผมเชื่อว่าคุณผู้ชมของเราจํานวนมากนะฮะยังไม่ได้ชมทั้งสองเรื่องนี้หรือถ้าชมไปแล้วเนี่ยดูอีกก็คุ้มค่าคุ้มเวลาที่นั่งชม นอกจากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับมีญี่ปุ่นคุณชะเกิงญี่ปุ่นจะเป็น,ปนวันที่สามกุมภา t นี้แล้วนะครับก็ใครที่อยากจะไปเทศกาลหิมะที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีแค่ปีละครั้งเดียวและครั้งละสัปดาห์เดียวตั๋วหาไปยากมากๆโอกาสที่จะไปญี่ปุ่นนยากมากแล้ว <ใน S 1> เที่ยวนี้เนี่ยนนค,คุณสาธิตวงหนองเตยคอนเฟิร์ม <c oughs> ยืนยันคอนเฟิร์มยืนยันว่าไปด้วยวไปด้วยนะครับขอเอกสารเพื่อจะไปขออนุญาต ทางคอสชออกนอกประเทศแล้วก็ต้องเชิญท่าผู้ชมนะครับไปเที่ยวด้วยกันเพราะว่าคุณสาธิตหรือผู้ใหญ่สาธิตเนี่ยเดินทางตอกนอกประเทศทีนี่เป็นเรื่องที่ต้องขออนุญาตด้วยแล้วก็ปกติเนี่ยคุณสาธิตเวลาไปต่างประเทศเนี่ยนะฮะไปกับครอบครัวเที่ยวนี้ใช้เดี่ยวนะฮะแล้วก็ใช้เดี่ยวไปครอบครัวฟ้าวันใหม่เออครอบครัวฟ้าวันใหม่แล้วก็ไปกันสามสิบเพียงสามสิบคนส0ที่เท่านั้นครับนะฮะตอนนี้เหลืออยู่สิบสองที่นะฮะ เหลือ12ที่เนี่ยนะครับคือพูดง่ายว่าตลอดระยะเวลา,า5-6วันเนี่ยใครอยากจะพูดคุยกับคุณสาธิตในเรื่องร<ล>าวต่างๆ,ๆเต็มที่เลยเพราะแยกไม่ได้อยู่แล้วไปอย่างนี้นะครเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับ,รบเพียงเหลือเหลือ12ที่นะคร โทรศัพท์มาขอรายละเอียดหรือท่านที่ขอรายละเอียดไปแล้วอยากจะตัดสินใจทันทีทันใดก็เรียนเชิญนะครับคือบางท่านเนี่ยลังเลบอกว่าไปแล้วไม่มีเพื่อนเลยจะไปคือคนที่ไปเนี่ยนะครับเพื่อนกันทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนขอเดียวกันดูสถานีรถทัศน์เดียวกันตลอด24ชั่วโมงไปถึงนี่ก็จะคุยแต่เรื่องเดียวกันไม่มีพูดอะไรให้ระเครืองหูอยู่แล้วไปถึงก็เรียกได้ว่าผสมลงกันได้เต็มที่เลยนะครับก็เชิญชวน ซึ่งถ้าดูในภาพเนี่ยเป็นภาพเทศกาลหิมะที่สปอโรปโอย่างที่เรียนคุณผู้ชมว่าช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงที่หนึ่งหาตัวเครื่องบินยากที่สุดหาโรงแรมพักยากที่สุดมีเพียงแค่เจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์ในหนึ่งปีเท่านั้นที่จะไปชมได้เพราะว่าพอครบเจ็วันปุ๊บเนี่ยเขาลื้อของพวกนี้ทิ้งหมดเลยไม่เหลือเก็บไว้เลยนะเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องไปเที่ยวกันนะครับอย่างน้อยๆเน,น,นี่ยไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตไปดูความสวยงามของ น้ำแข็งของหิมะที่เข้ามาทําเป็นตุ๊กตามาทําเป็นเมืองทั้งเมืองเรามีโอกาสไปชมสโนว์เฟสติวัลหรือเทศกาลหิมะเนี่ยทั้งตอนเช้าแล้วก็ทั้งตอนกลางวันและกลางคืนกลางวันก็จะสวยแบบหนึง่งนี่คือภาพตอนกลางวันกลางวันก็จะขาวสวยพอกลางคืนเนี่ยพอเขาใส่ไฟใส่แสงสีเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึง่งอันนี้พระที่นั่งจากกรีมหาปรา,าสาทซึ่งชนะเลิศเมื่อหลายปีก่อนนะฮะ,ะในการแกะสลัก น้ำแข็งที่โน่นนะครับอันนี้ฝีมือคนไทยนะฮะก็เรียนเชิญคุณผู้ชมนะฮะหลายท่านอาจจะเคยไปแล้วนะครับแล้วก็หลายท่านอาจจะเคยไปในช่วงใบไม้ผลิหรือว่าช่วงหน้าร้อนนะครับแต่ว่าแนะนําว่านอกจากไปดูงานนี้แล้วเนี่ยเมืองโอตอรุหรือไงเนี่ยนะฮะที่มีคลองประวัติศาสตร์เขาเนี่ยที่นั่นจะมีพัตคารปูยักษ์แล้วก็มีร้านค้าที่โอ้ต้องบอกว่าร้านค้าที่โอตรุเนี่ยนะฮะที่ผม ผมก็ไม่ได้ไปญี่ปุ่นบ่อยนะแต่เคยไปที่นั่นเนี่ยยอมรับเลยว่าเดินดูเนี่ยเพลินนะฮะคือไม่ได้ซื้ออะไรหรอกแต่ดูความงดงามคุณถ้าเกิดพูดถึงเมื่อสักครแต่ดูความงดงามของการประดิษฐ์ประดอยสินค้าซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารเป็นขนมเค้กเป็นคุกกี้อะไรเนี่ยนะฮะที่นั่นเนี่ยจะจะทำได้สวยงามมากแล้วก็อีกเมืองหนึ่งที่เขาแยกออกไปต่างหากเนี่ยเป็นเมืองริมทะเลนะฮะ คือปกติเนี่ยถ้าไปถ้าไปทริปอื่นๆเนี่ยจะไปซัปโปโรกับโอโทรุนะเป็นหลักแต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยเขาแยกออกไปเมืองริมทะเลด้วยนะครับ,รบก็ต้องไปกันให้ได้นะครับที่ถ้าคุณชมมีโอกาส <c oughs> ไปสักครั้งหนึ่งไปดูเทศกาลฮิมะก,กันวันที่3 9ถึง9กุมภาพันธ์นี้นะครับรีบโทรเข้ามาจองเพราะว่ามีเพียงแค่30ที่อันนี้เนี่ยเราไม่ไม่ไม,ไม่มีโอกาสได้เพิ่มจำนวนมากกว่าน,นี้เลยคือ <c oughs> าที่เนี่ยตอนนี้เหลือ12แล้วนะฮะ แล้วก็คุณจะแถมหนังสือเล่มนี้ด้วยไหมสําหรับท่านที่ไปที่จองเข้ามาใช่ไหมครับใช่ใใคที่แต่ผมว่าหลายท่านอาจจะมีแล้วล <c oughs> องลองดูนะครับครับนะครับก็สู่ฝันฟ้าวันใหม่นะฮะตอนนี้ก็พิมพ์ครั้งที่สองแล้วนะฮะในพิมพ์ครั้งแรกก็หมดเรียบร้อยน,นเล่นะครับแล้วก็อันนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังสนใจนะฮะก็ยังโทรศัพท์เข้ามา สั่งซื้อได้นะครับ,รบตอนนี้ก็ไม่ใช่สั่งจองนะฮะสั่งซื้อเลยนะครับแล้วก็หลายต่อหลายรูปที่เเคยเผยแพร่ออกไปเนี่ยบางคนยังมาถามผมว่าเอ๊ะตกลงรูปนี้พี่ตะเกินเป็นคนถ่ายเหรอใช่ไหมอย่างเช่นรูปรูปนี้ฮะรูปนี้สี่ทานเสยะซึ่งผมผมเนี่ยเชื่อโดยส่วนตัวผมว่า ยังไม่มีภาพไหนที่สะท้อนความเป็นสี่ทหารเสือได,ได้เท่ากับภาพนี้นะฮะคือเขาเดินกันมาสี่คนเนี่ยนะฮะเ,เห็นคุณสกลทีพอเห็นในหนังสือบอกว่าอุ้ยรูปนี้พี่เกิดเป็นคนถ่ายเหอรอเพราะว่าผมเคยเอาลงใน Facebook ไปนานแล้วนะฮะก็แม้กระทั่งคุณลูกหมีนะคุณชุมพลเนี่ยโทรมาจากชุมพรเลยหลังจากที่เห็นรูปนี้บอกว่ารูปนี้ดีมาก อ่าอันนี้ก็ในฐานะคนถ่ายภาพก็ก็ดีใจตัวลอยตัวลอยนะฮะก็เรียนเชิญคุณผู้ชมนะรีบโทรเข้ามาอันนี้ก็สั่งซื้อได้แล้วนะครับ0 2น0 8 0อ5นอกจากนั้นสินค้าที่วางอยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยนะครับทุกอย่างทุกชิ้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมฟ้าวันใหม่ของเราช่วยกันช่วยสถานีของเราให้เดินหน้าต่อไปได้นี่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็โฆษณาเราก็ถูกจํากัดเลยแค่6นาทีต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้น รายรับมันก็ไม่ค่อยพอกับรายจ่ายก็อาศัยคุณผู้ชมนี่แหละครับช่วยอันนั้นก็ขายดีนะฮะชุดโลชั่นในบ้านเนี่ยครับชุดครีมอาบน้ำนะครับโลชั่นเนี่ยขายดีมากวันนี้สั่งมาเป็นล็อตที่สองแล้วเพราะคนชอบใช้มากนะครับแล้วก็มีแชมพูมีครีมนวดคือขอให้เปลี่ยนของใช้ในบ้านเนี่ยมาเป็นของฟ้าวันใหม่ของ Blue Sky d i r e c กเราเท่านั้นก็ช่วยเราได้ลวครับคุณดูเิมข้าวข้าวอิ่มนะฮะคุณผู้ชมที่ยังสนใจอยู่ตอนนี้ล็อตใหม่ก็มาแล้วนะฮะเฉพาะ ถุงถุงใสเนี่ยนะฮะก็ดูงดงามแล้วนะฮะแล้วก็ข้าวที่อยู่ด้านในอันนี้ก็เป็นผลงานที่คุณก่อนจาริกวนิศกับบรรดาชาวนาที่มหาสารคามนะครับได้ร่วมไม้ร่วมมือกันทําออกมานะครับก็เรียนเชิญนะครับใครสนใจก็สั่งเข้ามานะฮะนอกจากนั้นก็มีทั้งนกหวีดมีทั้งซอส ซอสปรุงรสนะครับปร,รุงรสมีทั้งเสื้อเสื้อเสื้อสีเหลืองก็ยังมีขายอยู่นะครับครับเชิญมผู้ชมนะครับวันนี้รายการของเราหมดแล้วครับคุณตะเกิรงก็ยังไงพบกันใหม่นะครับเที่ยวหน้าเนี่ยจะมาชวนคุณผู้ชมไปรัสเซียนะฮะแล,ะล้วรัสเซียเนี่ยผมก็มีรอถามพี่เศษฐวิทก่อนว่าเ,าเรามีโอกาสไปชม สิ่งสําคัญที่ทัวทั่วไปไม่ได้ชมหรือเปล่านะฮะซึ่งเราก็เตรียมไว้ส่วนจะเป็นอะไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าสุ่ฝันฟัแต่ละสิ่เราไปช่วงสงกรานต์นะครับในวันนี้ผมก็บคุณตะเกิงลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ